กราบ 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 อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพัง อปราทัง ขมัทเมภันเต อุกาสะทวารัตตเยนะกตัง สัพพัง อปราทัง ขมัทเมภันเต อุกาสะขมามิภันเต มะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหะ ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหะ ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหะ ปัญจศีลานิยาจามะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาทิยามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาทิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาทิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาทิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาทิยามิ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโตโลกะวิทูอนุตตะโรปุริสะทัมมะสารถิสัตถาเทวะมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ
ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญักเขตตังโลกัสสาติ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พมมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พมมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิตถิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติจฉามิ เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ฤาฤา กราบ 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 อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข อหังนินทุกโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อหังอัพยาปโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อหังอนีโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตนังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตนังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อิทังเม มาตาปิตุนังโหตุ สุขิตาโหนตุ มาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่บิดามารดาของข้าพเจ้า ขอให้บิดามารดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเม ญาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุ ญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเม คุรุปัชฌายาจริยานังโหตุ สุขิตาโหนตุ คุรุปัชฌายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพะเทวตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะเปตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะเวรีนังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพสัตตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สัญจิจจกัมมัง อสัญจิจจกัมมัง ขมันตุเม
อโหสิกัมมัง ภะวะตุเม
กรรมใดๆ ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้า ได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด โดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษให้เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย